อ่า
อืม
ตอนนี้กำลัง
นี่ขับรถผ่าน
ขับรถรอบ Edersee นะคะ รถเลี้ยวไปก็เลี้ยวมา
โอ้นี่มันก็กว้างนะคุณยายเรือมันก็ขับมาถึงนี่เลยนะ
ก็ใช่อะสิก็ก็เกือบชั่วโมงอ่ะ
อ๋ออืม
ที่เขาขับอ่ะเกือบชั่วโมง
อืม มันกว้างอยู่เนาะ
อื
Was machen wir hier?
ม
Oh, wo sollen wir hin?
เลี้ยวไปก็เลี้ยวมา
เอาเพียนมา
Ja, aber warum sind wir denn hier?
เออเออ
Ja, wir muss nach oben fahren.
Ja, ja.
อีเดอซี
Wir wohin wir
So Ossi vor, Digga.
แดดดันไม่มีนะตอนที่เราถ่ายเนาะเมื่อกี้เนี่ยแดดเลยช่วงนี้เรือที่เขาก็ลุ้นลุ้นฟาดแล้วก็ กว้างจริงเซมันก็ใหญ่อะ
ถ้าคนเดินอย่างฟลุกดีมากเลยนะเนี่ยเนาะ
เออ
Glaub ich.
บางทีคนเขาก็จอดรถแล้วเขาก็เดินมา เนี่ยเขาเล่นเรือแบบนี้นะ
Oh, das ist voll geil.
เอา
นะ
คอหัก
Dem Straßenverlauf fünf Kilometer folgen.
โอ้ข้างบน
เอามันกลับไปที่เก่าเหมือนกันน่ะ
Was?
Die ist zurück.
Ja, hab ich doch gesagt.
Kennst du Straße?
Weiter
Fahr einfach zu dem. Folg einfach den Navi. Jeder hier fahren. Schnell kannst du
Ich wollte erst hier reingucken, was was drin ist.
Was willst du gucken? Was hat sie gesagt? Hm, ich will auf den Platz kommen.
Falsch, falsch.
Was wollen wir hier machen?
Ich will hier reingucken.
Oder was soll ich beim Fahrradfahren, Digga? Ist ein Fahrrad?
Was du hier Fahrrad gefahren?
Nein.
Ich wollte mal
มาดามเดินไปกดภาคชาย บอกเดินสิบอกสิ อ่ะเธอถ่ายต่อ ยายเปิดก่อนนะ
อือฮึยายเปิดแล้ว
เอาข้างล่างมันก็มีน้ำด้วยเหรอ
มีสิมันก็ที่เดียว
นู่นไง
ก็ มีคุณยายก็ อันนี้รถนะคะ หิน หินก้อนใหญ่อยู่บนเขา
มันใช่ตรงนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ แต่เราดูมาข้างบนไง นี่รถนะคะ โอ้สุดท้ายเราขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว แบกยายจ๋า แบกยายจ๋าขึ้นมา
Nicht oben.
มันน่าสิ Was nicht oben ja na?
Ich hab schon hier.
War das Turner?
Man kann nicht rein, man muss draußen.
Hä? Dann komm. Ja, warte da unten. เนี่ย อันนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ อันนี้เป็นบัวแก นะ อ๋อแล้ววิวข้างบนนะคะ สวย ทุกคนนะคะนี่เราขึ้นมาข้างบนนะคะ นี่มามองวิวข้างบนกัน จากข้างล่างที่เราขึ้นมาข้างบนนะคะ นะ สวยมากเลยคุณยาย อืม เอาไปยืนถ่ายวิวตรงนี้สวยมากเลย อ่ะถ่ายรูปกัน นี่ใช้ฝีมือ นี่เดินลงมานะคะ เมื่อกี้เดินขึ้นไม่ไหว
เดินขึ้นค่ะ
<laughs> ต้องปิดเสียง <laughs> ตอน
ว่าหอบมาก
ตอนเดิน เดินลงนี่ไม่เป็นไรนะ
หอบมาก
นี่นี่ พาทุกคนไปไปชมบนเขามานะคะ
ไม่ใช่สาววัยยี่สิบหกสามสิบหกนะคะ
อืม
หกสิบสามแล้วนะหกสิบสองจะหกสิบสามแล้วนะคะ
<laughs> หกสูง เออ เดิน
พามาเดินขึ้นเขาเนี่ย
เดินขึ้นเขา
เออแจ่มแจ่มเออเออ
อย่างนี้สวยเมื่อกี้มันมืดเนาะคุณยาย
เออเนาะ ตอนนี้กำลังถ่ายพอดีเลยยาย ทางโน้นทางเขาเนาะ
เออยิ่งกว่านี้แหละนั่นแหละบ้านกบไปเพชรบูรณ์นะคุณยายสุดยอด
เออ เออ ต้องคนขับรถเก่งๆเนาะ
อืม
นี่ก็โอเค
สิบล้อพวกรถเมล์มันขึ้นไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวเราจี้ตูดอยู่ข้างหลังมันอ่ะ
เออ เออ เออ
แซงก็ไม่ได้อย่างเงี้ย
ขนาดนี้ยังเลี้ยวไปเลี้ยวมานี่ยัง
อืม เป็นออยคอส บาสคุณเฟรม
มันมีคนเมารถด้วยเหรอ
นะ หลานสาวคุณ